เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านไร่บ้านสวนท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านพร้อมที่ดินกว้างๆเลยโฉนดครุฑแดงนส.4 จครับลงต้นไม้ไว้พร้อมวางระบบน้ำให้พร้อมครับแปลงนี้ พื้นที่1ไร่3งาน56ตารางวา ตัวบ้าน1หลังครับบ้านสภาพดีด้านหลังก็ต่อเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มี1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องเก็บของแล้วก็ห้องโถงกว้างๆมีสระน้ำด้วยนะครับแปลงนี้ สระน้ำเอาไว้ดึงน้ำรดต้นหมากต้นไม้ในสวนได้ขนาด13x8 เมตรครับลึก3เมตร ดินดีน้ำดีครับผลผลิตในสวนงามดี อยู่ห่างจากถนนลาดยาง150เมตรครับเป็นทางหินคุกกว้าง10เมตรเลยนะครับเข้าออกสะดวกเดินทางสะดวก ต้นไม้ครับกำลังงามเลยต้นเล็กๆก็ติดผลผลิตได้แล้วครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างครับ พื้นที่ทั้งหมด1ไร่3งาน56ตารางวาบ้าน1หลังเปิดขายในราคา 2,900,000 บาทเป็นสไตล์บ้านทุ่งบ้านสวนครับลงต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยครับ อย่างเช่นชมพู่ส้มโอกล้วยมีไผ่จากหลากหลายสายพันธุ์ พืชผักสวนครัวก็มีครับมะนาวข่าตะไคร้ ไม้ป่ามียางนามีแดงประดู่และมีส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างอีกงานกว่าครับไปทำประโยชน์กันได้อีก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับแปลงนี้อยู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ตัวที่ดินห่างจากเซเว่นแค่4กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างวัดถ้ำเสือ22กิโลครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวสนใจก็สายตรงเข้าไปได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ